ท่านสสนะครับเรื่องคลองภูมิเนี่ยปัญหา เงียบหงายไปนานนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ย ทราบข่าวว่ามาลักลอบดูดอีกแล้วแล้วก็ส่งผลกระทบกับคลองอย่างรุนแรง นะครับชาวบ้านเดือดร้อนแล้วก็ครั้งล่าสุดครั้งนี้เนี่ยชาวบ้านโวยวายขึ้นมาเองผู้ใหญ่บ้านส่งข่าวมาให้กับสส แล้วก็ตำรวจก็บุกเข้าไปตรวจเพื่อที่จะจับแต่ก็ไม่พบ ท่านสสอยากจะอยากจะพูดอะไรบ้างเรื่องนี้
คือจริงๆคลองภูมินะครับ เป็นปัญหาที่มีปัญหามายาวนานมาก มีบ่อดูดทรายทั้งเถื่อนและไม่เถื่อนอยู่ยี่สิบกว่าบ่อ แต่วันนี้เนี่ย พวกเรา ทั้งสองอำเภอคืออำเภอรัตภูมิอำเภอควนเนียงเนี่ยได้เข้มงวดกวดขันโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมประกาศว่า ผมต้องเอาเอกราชคลองภูมิกลับคืนให้กับพี่น้องประชาชน ชาวรัตภูมิและควนเนียงให้ได้ ปรากฏว่าสองปีที่ผ่านมานะครับ คลองภูมิจากที่เป็นโคลนเป็นตมเด็กว่ายน้ำไม่ได้ลงคลองไม่ได้เด็กเริ่มว่ายน้ำได้ นะครับผมก็พยายามไปขุดลอก เพื่อให้ ขยะมูลฝอยต่างๆที่อยู่ในแม่น้ำคลองเนี่ยเอาออกไป นะครับแล้วก็พยายามทำ สระว่ายน้ำธรรมชาติอยู่ในคลอง ให้เด็กว่ายน้ำในคลองนะครับ ซึ่งได้มาพักหนึ่ง มาวันนี้ผมเพิ่งได้รับรายงานว่า มีบ่อดูดทรายเถื่อน เจ้าหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นเจ้าเดิมที่เราเคยเข้าไปจับ
ครับ
นะครับผมไม่แน่ใจแต่มีคนพูดว่าจ่ายรายการให้กับเจ้าหน้าที่
ครับ
นะครับและแอบดูด ปรากฏว่าผมสั่งตำรวจให้เข้าไปตรวจค้นจับกุม น่าจะรู้ตัวซะก่อนนะครับไม่สามารถ
ครับ
จับกุมได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมอยากฝากนะครับ ฝากนายอำเภอรัตภูมิ ฝากผู้กำกับหัวหน้าสถานีตำรวจอำเภอรัตภูมิ
ครับ
ฝากนายอำเภอควนเนียง หัวหน้าสถานีตำรวจอำเภอควนเนียง ทั้งสองอำเภอนี้นะครับต้องจับมือกัน ช่วยพี่น้องประชาชนด้วย
ครับ
นะครับตัวผมเองนั้นอาจจะติดภารกิจ ไปต่างจังหวัดบ้าง ไปกรุงเทพมหานครบ้างไปประชุม สภาบ้าง
ครับ
ไม่ค่อยมีเวลาแต่ถ้ามีเวลาเนี่ยผมจะลงไปจับกุมเอง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอยากฝากเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบด้วยนะครับสงสารพี่น้องประชาชนเขาเดือดร้อน ผลประโยชน์ไปได้กับ คนครอบครัวหนึ่งหรือสองครอบครัว หรือเจ้าหน้าที่รัฐบางคน ซึ่งผมไม่เห็นด้วย
ครับ
นะครับถ้าผมฝากเรื่องนี้ไม่ได้ นะครับ ผมคิดว่าผมก็คงไม่ยอมด้วย
ครับ
นะครับฝากไว้ด้วยนะครับ
มีการเขาเรียกว่าตั้งคำถามว่านายกชายก็เพื่อนมากก็พวกมากนายกชายสสเดชอิศวันนี้ก็รู้จักหมดแหละทุกคนก็รู้จักสสเนี่ย นายกชายจะบอกไปถึงคนที่ยังทำอยู่ยังสร้างปัญหาอยู่ในปัจจุบัน อยากจะพูดอะไรจากจากหัวใจเลยสำหรับเรื่องคลองภูมิ
ผมเนี่ยสู้เรื่องทวงคืนเอกราชทางสิ่งแวดล้อม ผมปกป้องสิ่งแวดล้อมเท่าชีวิตผม เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ทำลายสิ่งแวดล้อม ถือว่าไม่ใช่พวกผมนะครับ แล้วก็ฝากบอกไปด้วยว่าอย่ามาแอบอ้างชื่อผมเด็ดขาด และผมเอาจริงด้วยนะครับ คนเราต้องไม่เห็นแก่ตัวนะครับ ต้องเสียสละความรู้สึกส่วนตัวหรือรายได้ส่วนตัวเล็กน้อย แต่ไปทำร้ายพี่น้องประชาชนซึ่งเป็นภาพรวมนะครับ เพราะฉะนั้นพวกผมต้องไม่มีการทำลายสิ่งแวดล้อมอย่างเด็ดขาดครับ
ครับท่านสสครับอพอภาพออกไปตำรวจเข้าไปจับแล้วก็จับไม่ได้สักทีไม่เจอผู้กระทำความผิดสักครั้งชาวบ้านหัวเราะเยาะทุกครั้งคือชาวบ้านไม่เชื่อแล้วครับชาวบ้านว่ามันมันมันบอกกันล่วงหน้ามันแจ้งข่าวกันล่วงหน้าเนี่ยท่านท่านสสจะจะบอกไปถึงตำรวจอย่างไรเพราะชาวบ้านหัวเราะเยาะแล้วในปัจจุบัน
ตอนนี้ชาวบ้านก็สงสัยตำรวจ
ครับ
นะครับ ว่าถ้าตำรวจไม่จับมือกับบ่อดูดทรายเถื่อน บ่อดูดทรายเถื่อนไม่กล้ามาดูดทรายเถื่อนอย่างแน่นอน
ครับ
เนื่องจากว่าต้องขนเครื่องจักรขนาดใหญ่มาลง ต้องย้ายเข้าย้ายออกนะครับ เพราะฉะนั้นฝากฝากไปถึงพี่น้องข้าราชการตำรวจทุกคนนะครับ วันนี้ท่านเป็นจำเลยอยู่ แต่ผมไม่เชื่อว่าท่านเป็นคนที่จับมือกับผู้ร้ายจับมือกับบ่อดูดทรายเถื่อนนะครับ แต่ท่านต้องพิสูจน์ตัวเองด้วย
ครับ
นะครับ ผมอยากฝากไปถึงผู้กำกับทั้งสองสถานีตำรวจภูธรทั้งรัตภูมิและควนเนียงด้วยครับ
ครับขอบคุณครับ